ความเดิมตอนที่แล้ว ปีศาจภัยไซเบอร์เริ่มแผนการใหม่ ส่งสแกมมาป่วนโลกทำให้ผู้คนติดกับดักความอยากได้อยากมี
อะมีสัญญาณเตือนค่ะ
อืม ผู้คนโดนครอบงำซื้อของออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันรัวๆ เหมือนจะมีคนโดนหลอกด้วย
เอ๊ะ แอปนี้หนูเคยใช้นะคะ ไม่คิดว่าจะมีร้านค้าปลอมด้วย เป็นอะไรไปคลิก
โทรศัพท์ออกใหม่อะพี่เอนเทอร์ ของผมอะเก่าจังเลย
อย่าปล่อยให้กิเลสครอบงำนะคลิก ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ แต่อยู่ที่ตัวเรานะ
อ่าจริงด้วย เกือบไปแล้ว มีคนโดนร้านปลอมหลอกเหรอครับ ถ้างั้นเราใช้ Reality ระวังสิ่งลวงตาให้ผู้คนระวังกันดีไหมครับ
ดีเลย
เริ่มเลยคลิก สู้ๆ
Reality ระวังสิ่งลวงตา ดูให้ดีก่อนกดซื้อ ร้านค้าที่เห็นอยู่น่าเชื่อถือหรือไม่
โล่งอกไปที เหมือนสถานการณ์จะดีขึ้นแล้วนะคะ
อืม ก่อนจะซื้อของออนไลน์ อย่าลืมดูประวัติคนขายด้วยนะ
ค่ะ
ความอยากได้กลายเป็นพลังงานไหลกลับไปยังมิติมืดของปีศาจภัยไซเบอร์
ข้าอยากได้พลังอีก สแกม
ได้ครับ ผมจะใช้กับดักความต้องการที่ไม่สิ้นสุดทำให้พวกมันซื้อของเยอะๆ โดยไม่จำเป็นว้าอยากได้ก็ต้องซื้อ
อุ๊ย เสื้อสวยสวย
ว้าย กระเป๋าก็ดูดีดูดีอุ้ยกดซื้อรัวๆเลยจ้า อันนี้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 ทำไมสัญญาณแจ้งเตือนดังอีกแล้วล่ะครับ
มีสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ฉันขอออกไปตรวจสอบโลกด้านนอกก่อนนะ ฮึบ กับดักความอยากได้อยากมีทำให้เกิดความวุ่นวาย แต่ลิลิตี้ก็หยุดไว้ได้อีกครั้ง สแกมจึงเริ่มแผนการใหม่ ด้วยกับดักความต้องการที่ไม่สิ้นสุด เด็กๆจะรับมือไหวหรือไม่ รอติดตามตอนต่อไป